どうもどうも สวัสดีครับ NOINORA เคครับ มื้อนี้นะครับก็สิมาเว้าเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยง ก็หัดเว้าภาษาญี่ปุ่นไปนำเลยครับ เดี๋ยวนะครับ ก็สิเป็นสัตว์เลี้ยงของเฮาก็สิเป็นหมาครับ สุนัขครับ ก็อินุครับ อินุ ก็เอิ้นทั้งอินุ แล้วก็เอิ้นให้สุภาพแน่ก็สิเป็น ワンちゃんครับ ワンちゃん นะครับ ก็ ワンちゃんを飼ってるครับ เลี้ยงหมาครับ ワンちゃんを飼ってるเนาะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ผมก็ให้อาหารเช้าหมาครับ ให้อาหารอยู่ครับ ก็สิเป็นโซเซจิครับ โซเซจินี่ก็หมายความว่าฮอทดอกครับ สำหรับอินุบ้านผมนี่ก็สิให้กินโซเซจิครับ ก็สิให้กินฮอทดอกเนาะครับเนาะ ตอนเช้า ตอนแลงครับ เที่ยงบ่ให้ครับ เพราะว่าอ้วนครับ ก็สิเป็นมินิเดปุครับ มินิเดปุก็ไซส์แบบไซส์มินิแหละครับ มินิแบบอ้วนนะครับ <laughs> อ้วนไซส์หมูน้อยครับ เป็นหมูน้อยครับ ก็สิเป็นมินิเดปุนะครับ ก็หลายๆ คนก็ถามว่าในห้องในหยังนี่เหม็นบ่ครับ เหม็นหมา เหม็นกลิ่นหมา กลิ่นเยี่ยวนะครับ ก็สำหรับอินุที่เลี้ยงอยู่นี่เนาะครับเนาะ ก็มีชื่อว่าพี่เบเบนะครับ สำหรับพี่เบเบของเรานี่ก็จะออกไปฉี่ไปเยี่ยวนอกห้องนะครับ เขาก็สิออกไปฉี่ไปเยี่ยวหน้าประตูแบบนี้แหละครับ ออกมาเยี่ยวอยู่หน้าระเบียงครับ คำว่าเยี่ยวเนาะครับเนาะ คำว่าฉี่เนาะครับ ก็สิเป็น โอชิโกะครับ โอชิโกะก็ใช้ได้ถึงกับคนกับหมาละครับ คำนี้คำว่าเยี่ยวครับ เข้าห้องน้ำก็สิเป็นนะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ คำว่า โอชิโกะ ชิโกะล่ะครับ ก็อันนี้ครับ เขาก็เริ่มทนบ่ไหวแล้วครับ ปวดฉี่ครับ พี่เบเบของเราก็จะปวดฉี่ครับ คำว่าฉี่แล้วครับ ก็สิเป็นว่า อุนโกะกับอุนจิครับ อุนโกะกับอุนจินะครับ ก็อุนโกะก็ใช้หลายครับ หลังจากที่ขี้มาแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิเข้ามาบ้านประมาณนี้แหละครับ ก็สิบ่มีกลิ่นเหม็น กลิ่นเยี่ยว กลิ่นหยังประมาณนี้ครับ ก็นี่แหละครับ ในห้องในหยังก็สำหรับพี่เบเขาก็บ่ขี้ใส่หม่องนอนเจ้าของเนาะครับเนาะ ก็ออกมาขี้ข้างนอกแบบนี้ก็ระเบียงบ้านเนาะครับเนาะ ระเบียงบ้านก็สิเป็นเบรันดาเนาะครับ เบรันดา เบรันดาเนาะครับ คำว่าระเบียงบ้านนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ภาษาญี่ปุ่นก็หมากับอินุก็นี่นะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ